สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โฉมหน้า ‘ลินจง’ ภรรยา ‘แอ๊ด คาราบาว น้อยคนจะเคยเห็น เรียกว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับศิลปินมากความสามารถ ‘แอ๊ด คาราบาว หรือยืนยงอาภากุลนักร้องเพื่อชีวิตชื่อดังโดยประวัติส่วนตัวเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นบุตรชายฝาแฝดคนสุดท้องของนายมนัสโอภากุลแซ่โอและนายจงจินแซ่อึ้งมีใจรักเสียงดนตรีตั้งแต่เด็กๆส่วนหนึ่งมาจากที่พ่อของแอดเป็นหัวหน้าวงดนตรีประจำจังหวัดสุพรรณบุรีชื่อวงดนตรีชสพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ต่อมาเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นได้รับอิทธิพลจากดนตรีแนวตะวันตกจึงหันมาเล่นเครื่องดนตรีตะวันตกต่างๆเช่นกีตาร์ซึ่งเหล่านี้ได้เป็นอิทธิพลในการเป็นนักดนตรีในเวลาต่อมาปัจจุบันแอดเป็นนักร้องเพื่อชีวิตอันดับต้นๆของเมืองไทยพร้อมเป็นเจ้าของธุรกิจชื่อดังนอกจากชื่อเสียงที่โด่งดังและมีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับเรื่องส่วนตัวหลายคนอาจจะไม่ทราบว่า ‘แอ๊ด คาราบาว มีภรรยาชื่อว่า ‘ลินจง โอภากุล หญิงชาวบุรีรัมย์นั่นเองและมีลูกด้วยกันสามคนเป็นหญิงสองคนคือลูกสาวคนโตนิชาโอภากุลและลูกสาวคนเล็กนัชชาโอภากุลและลูกชายอีกหนึ่งคนคือร้อยตำรวจโทวรมานโอภากุลโดยเมื่อไม่นานมานี้ลูกสาวคนโตสุดสวยเซนนิชาโอภากุลสละโสดกับสกอตแฟนหนุ่มชาวต่างชาติเข้าสู่พิธีวิวาห์อย่างชื่นมื่นแถมตอนนี้ก็คลอดลูกชายหนึ่งคนชื่อน้องเพตันเรียกว่าเป็นภาพที่หาดูยากสำหรับภาพของนักร้องเพื่อชีวิต ‘แอ๊ด คาราบาว หรือยืนยงโอภากุลกับครอบครัวซึ่งล่าสุดเราก็ได้มีโอกาสเห็นโมเมนต์น่ารักแม้คุณตาจะไม่ได้ช่วยเลี้ยงหลานชายใกล้ชิดเพราะต้องเดินสายเล่นคอนเสิร์ตแทบไม่หยุดแต่เมื่อตาหลานมาเจอกันก็จะมีความน่ารักน่าเอ็นดูเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ